สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์ MV Agusta ถือได้ว่าเป็นแบรนด์รถในฝันของใครหลายคน ซึ่งแน่นอนครับว่าราคาค่าตัวที่นำเข้าจากอิตาลีมันอาจจะไม่ใช่รถที่ทุกคนจะจับต้องได้ และด้วยเหตุนี้เองทาง MV Agusta อยากที่จะจับตลาดให้แมสมากขึ้น เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถจับต้องรถของแบรนด์ตัวเองได้ จึงได้ทำการจับมือกับแบรนด์หลงชิ่งที่จะทำรถในพิกัด Entry Bike ช่วง 350-500 cc ข่าวนี้เองทางทีมงาน MotoRival เราก็ได้นำเสนอไปตั้งแต่ช่วงกลางปี 2019 ปีที่แล้วเป็นที่เรียบร้อย หากใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และหลังจากนั้นก็มีข่าว line up ของรถ MV Agusta ในพิกัด 350 cc ว่าพวกเขาจะมีการผลิตในรูปลักษณ์ของรถสปอร์ตแล้วก็รถ Naked แต่ยังไม่มีการพูดถึงในรูปลักษณ์ของสไตล์รถ Adventure เลย ข้อมูลล่าสุดที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั้น ทางผู้บริหารก็ได้เปรยออกมาแล้วครับว่า พวกเขามีแผนที่จะผลิตรถในกลุ่ม Adventure พิกัด 500 cc ข้อมูลนี้ได้จากสื่อยุโรปเจ้าหนึ่งที่ได้สัมภาษณ์ CEO คนปัจจุบันของทาง MV Agusta ว่าพวกเขามีแผนที่จะพัฒนาโปรเจกต์อะไรบ้าง และทาง CEO ก็ได้ระบุมาว่า ตอนนี้กำลังพัฒนารถแนว Adventure Bike ซึ่งจะมาด้วยกัน 2 เวอร์ชันของขุมพลังก็คือเวอร์ชันเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 cc และก็เวอร์ชันที่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงพิกัด 1000 cc ในส่วนของรายละเอียดข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับตัวรถทางผู้บริหารก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมา บอกเพียงแค่ว่าพวกเขากำลังพัฒนารถอยู่ และน่าจะถูกเผยโฉมออกมาอย่างเป็นทางการในอีกประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งก็ต้องถือว่ามีความน่าสนใจพอสมควรเลยครับ เพราะว่า MV Agusta Turismo ซึ่งถือเป็นตระกูลรถ Adventure Bike ของทางค่ายนั้น ปัจจุบันจะเป็นเครื่องยนต์ในพิกัด 800 cc บล็อก F3 ดังนั้นการมาทั้งพิกัด 500 และก็ 1000 cc เรียกได้ว่าปิดครบ line up กันเลยทีเดียวตั้งแต่เครื่องยนต์ 2 สูบ 500 cc 3 สูบ 800 cc ไปจนถึง 4 สูบ 1 ลิตร แล้วรายละเอียดของมันนั้นจะออกมาเป็นเช่นไร ยังไงเราก็คงต้องติดตามรอชมกันไปด้วยกันเลยครับ ทางผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามเรากันไว้เลย ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆครับเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ